ก็สอบงานกันแล้วสี่นี่ปัตตนาพี่อ๋นี่ดันมานีดันมาโนร์งานกันแล้วพูดอะไรพูดอะลีลอแต่กษตรเวลาเี๋ยวฉันมามาลาปอกกษตรเวลาแต่เดี๋ยวถ้าอู๋พอตอนนี้ยี่ป่วยแล้วดี๋ยบัดบัป่วยเลยีกวันดีบอ๋ป่วยเลยีพ่อเนี่กเส็จพี่อ๋อมาบ๊ะบ๊ะเสด็จแล้วนี่เดี๋ยวทำมาลากระโปงเกษตรเวลาว่าพ่อไช่รู้เนี่ยปกุลุ่นนี่มั้แต่นักงนี่เป็นมาลากระโปงเกษก็มุขหลแต่แต่ถ้าอู๋นักงนี่ล่ะ လဲ့ရှိဘူခဘူတာခိညာဝတာဘန်နေပါစတောပတက္ခတာတိုင်ဝဘနကပတ်ဘူ